ครับเพื่อนๆวันนี้เราพามาดู ร้านขายปลานะฮะ นี่ปลายี่สกนะโลหกสิบบาทโอ้ดูไข่มัน นี่ปลาช่อนโลละร้อยสี่สิบ ตัวใหญ่นี่ร้อยสี่สิบพอเล็กลงมาหน่อยก็ร้อยยี่สิบบาท หัวมันก็มีแล้วก็นี่ เห็นไหมครับ ใหญ่มากเลยแล้วก็นี่คือพุงแล้วมีไข่ด้วย โอ้นั่นตัวละโลร้อยห้าสิบบาทตัวใหญ่มากเลยปลาช่อน เดี๋ยวเรามาดูร้านขายปลาร้านะขายขายปลาร้าอย่างเดียวก็รวยได้เห็นไหมครับนี่ ปลาร้าแกงปลาร้าโหน่งปลาร้าบองอะไรมีหมดเลย แล้วก็มีเอ่อ ปูดอง นี่เรามาซื้อปลาร้าครับเนี่ย ดูนี่คือปูดองเลยนะปูมันจะมีอยู่หลายหลายแบบเลยนะครับเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขา เขาใช้ทำอะไรมั่งน่าจะเป็นตำส้มตำอะไรเนี่ย มีโลละร้อยร้อยสิบบาทแล้วก็ร้อยยี่สิบจะมีความ เค็มไม่เหมือนกันมั้งเนี่ย คือปูแล้วหมักลงไปน้ำนี่กับในน้ำปลาร้าอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นไหมครับนี่คือร้านขายปลาร้านะครับ ขายดีมากนะ แค่ขายปลาร้าก็ดูยอดแต่ละวันเขาเขาขายดีมากเลย แล้วมีขายเป็นปี๊บเลยปี๊บนึงก็ไม่แพง อ่ามีนักท่องเที่ยวมาดูด้วยนะฮะอันนี้ญี่ปุ่นเข้ามาเดินตลาดนะครับ เห็นไหม มีถั่วคั่ว อ่าเห็นไหมญี่ปุ่นมาดูปลาร้าสนใจปลาร้าไหม มีพวกอาหารแห้งนะครับพวกถั่วคั่ว แล้วก็มี กุ้งมีกุ้งหลายแบบนะกุ้งฝอยกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
ของพี่ตาล
อ่าเห็นไหมครับเนี่ย
ได้เลยว่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูพวกเห็ดกันนี่ มะละกอเนี่ยอันนี้จะเป็นลูกละยี่สิบขายเป็นลูกนะลูกใหญ่ก็ยี่สิบบาทเห็นไหมครับแล้วก็มีอ่า สำเร็จนะฮะคือมีเขาเรียกว่าอะไรนะพร้อมตำเป็นแบบนี้ชุดหนึ่งก็ยี่สิบบาทนะ พร้อมตำเลยนะครับมีมะนาวมีพริกเอ่อมะละกอนี่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปโขลกได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม โอ้เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการค่อนข้างทันสมัยเลย อ๋อแล้วก็มีอะไรนะพุทราสี่สิบบาท มะขาม มะขาม มะขามเขาเรียกมะขามอะไร มะขามน้อยอ่ะเนี่ยโอ้แล้วก็มีนี่ แตงโมนะครับแตงโมเขาเรียกว่าลูกแตงโมยังเล็กๆอยู่เลย นี่ อันนี้คือ เอ่อ มะม่วงนะ มะม่วงน้อยนะ มะม่วงอ่อนๆยังลูกเล็กๆอยู่เลยนะครับ กิโลละร้อยบาท โอ้ มัน
ไปเดินเฉย
นี่ ผักขะแยง เห็นกันรู้จักหรือเปล่าครับ ผักขะแยง เดี๋ยวนี้ผักขม แกงใส่ปลาครับ
ๆพี่โบเดี๋ยวก็มีคนร้องไห้
นี่เห็ดหูหนูเห็นไหมครับ ยี่สิบบาททำได้เลย แล้วก็นี่คือเห็ด เห็ดลม เห็ดบดนะ เขาเรียก บางคนเขาก็เรียกเห็ดกระด้าง แต่จริงๆมันคือเห็ดบด เห็นไหมครับ
วันเกิดแล้วใครวันเกิด
เห็ดบด เนี่ยเขาทำเป็น เอ่อ ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่ง ถ้าถุงใหญ่นั้นจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะ อันเล็กน่าจะอยู่ที่สามสิบบาท ไม่แพงนะครับ เห็ดลม นี่ แล้วก็มีใบแมงลักครับ นี่ นี่มีพวกหน่อไม้สดเลยนะเนี่ย หน่อไม้สดที่ยังไม่ได้ปอก แล้วมีไอ้ที่ปอกก็มีเนี่ยไหม ไอ้ที่ปอกก็จะเป็นโลละเจ็ดสิบบาท ไอ้ที่ขูดแล้วก็มี และไอ้ที่หน่อไม้สดที่เขาหั่นไว้เนี่ยนะ ถุงละสี่สิบบาท เป็นแบบนี้ครับ โอ้โห มีหัวปลีก็มีมะละกอแล้วก็นี่คือมะกอกครับ มะกอกที่เอาไปตำส้มตำ อืม หมูนะครับ แล้วก็มีหอย หอยโข่ง แล้วก็หอยขมเนี่ย หอยโข่ง หอยโข่งจะโลละร้อย หอยขมนี่หกสิบบาท เป็นหอยขมไหมครับ นี่ ไอ้ที่แกะแล้วก็หกสิบบาท ปูมี อืม นี่ครับ สะเดา สะเดา สะเดาหวาน เห็นไหมครับ นี่ สะเดายังสดๆอยู่เลยใหม่ๆเลย มันก็เด็ดมาจากต้นแล้วก็นี่มีถั่ว สีม่วงๆเขาเรียกถั่วปีมั้งพวกนี้ถั่วปี เอ้า นี่ไข่มดแดงมีมาแล้วนี่ ร้อยห้าสิบบาทครับนี่ ไข่มดแดงเห็นไหมครับ นิดเดียวเองฮะ ร้อยห้าสิบบาทเลย ก็แสดงว่าโลน่าจะหกร้อยเจ็ดร้อยอยู่นะ โอ้ หมกเขียงหมูครับ นี่คือคลองเตยนะครับ คลองเตย อาหารอีสานพื้นบ้านจะเยอะครับฝั่งนี้ โอเคนะครับ เพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเดินตรงนี้ก่อนแล้วกัน ขอหยุดตรงนี้ก่อน พอดีจะเดินจับจ่ายซื้อของก่อน ดูผู้คนนะฮะ ขวักไขว่มากเลย โอเคนะครับ สวัสดีครับ